ครับก็ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับ นายานะครับใน ส่วนของ ไฟให้แสงสว่างครับที่น้าใช้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ ตัวน้าก็จะมีตัวนี้เนาะตัวนี้ก็เป็นราคาถูกมากก็แต่ก็ใช้ดีครับ มี ไฟฉายในในตัวนี้เป็นโหมดไฟฉาย อันนี้เป็นโหมดไฟ ที่ให้แสงสว่างในแคมป์แล้วก็มีปรับ มีปรับไฟที่เป็นหรี่ได้นะครับแล้วก็ กดอีกก็เป็นถ้าเกิดว่ากดต่อเนื่องกันเนาะก็จะเป็นไฟให้แสงสว่างในเต็นท์กดอีกทีนึงก็จะเป็นไฟให้สัญญาณนะครับ ตัวนี้นะก็จะมีสองตัวเนาะก็จริงๆถามว่าใช้ทนไหมทนนะครับนะนะใช้มาหมายถึงว่าความอึดอย่างน้อยอ่ะ มีสี่ชั่วโมงขึ้นนะครับสี่ชั่วโมงขึ้นไปแสงยังยังยัง ใช้ได้ดีอยู่นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นขนาดเล็กอีกเหมือนกันตัวนี้ก็เป็น คล้ายๆสปอตไลท์นะครับซึ่งซึ่งเนี่ยครับ กดนะครับก็จะ เนี่ยอันนี้หนึ่งดวงนะครับสองดวงเห็นไหมค่อนค่อนข้างสว่างมากนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นไฟฉายนะครับ อันนี้ก็เปิดทั้งสามดวงนะครับ เห็นไหมเปิดได้ทั้งสามดวง อันนี้ก็มีไฟให้สัญญาณได้นะครับ อันนี้ปิดเนาะก็ตัวนี้ก็อ่ามัน สว่างในระยะหนึ่งนะครับสว่างมากเลยแหละประมาณ สักห้านาทีแล้วมันจะ drop ลงไป step ที่มันมันจะ drop ลงไปอีกสอง สอง step นะครับแล้วก็จะใช้ได้ยาวเลยแต่ว่าไฟจะไม่ไม่ค่อยสว่างมากอันนี้นะก็มีสองดวงนะครับมันเป็นขนาดเล็กไงมันพกพาง่ายนะครับ แล้วก็สว่างนะครับใช้ สองทางไปห้องนู้นห้องน้ำใช้ล้างถ้วยล้างชามนะครับแล้วที่สำคัญ ที่น้าพูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นที่ชาร์จ Type C นะครับชาร์จร่วมกับมือถือได้เลยนะครับ เนาะสำหรับตัวตัวนี้ส่วนตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ ก็ใช้ดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สว่างมากด้วยเป็นคล้ายๆสปอตไลท์นะครับเป็นไฟแคมป์นี่ เราสามารถห้อยได้นะครับสามารถห้อยได้ อย่างนี้เนาะแล้วก็สามารถ ต่อขานะครับเอาขาของอุปกรณ์ไม่ว่าจะขาตั้งกล้องขาไมค์ขา พัดลมนะครับที่เป็นเกลียวน็อตน็อตเบอร์สิบนะครับสามารถไขใส่เข้าเข้าไปได้เลยก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับข้อดีมี แถบแถบโซลาร์เซลล์ที่ชาร์จไฟเข้าตัวเองอีกนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นชาร์จ Type C ใช้เป็น power bank ไทยเป็นสอง สองตัวนี้เป็น power bank ได้อีกนะครับใช้จ่ายไฟสำรองให้เพื่อนได้นะครับข้อดีของเขานี่แล้วก็ตัวนี้นะครับ มีเห็นเห็นเป็นตัวนี้ก็เป็นชาร์จ Type C เหมือนกันนะครับ ชาร์จ Type C เนาะ แล้วก็ อ่ามี ไฟนะครับตัวนี้เป็นเปิดปิดไฟแล้วก็มีเห็นไหมครับ อันนี้ ไฟแบบที่ที่หนึ่งเนาะแล้วเขาก็จะมีเร่งความสว่างนะครับเดี๋ยวนะเอาซูมเข้ามาให้ดูตรงนี้ว่ามันมีความสว่างเป็นขีดบอกไว้อีกนะครับเราก็จะมากดตรง ซี ที ตรงเนี้ยนะครับมันก็จะขยับ แสงนะครับในแต่ละ ความสว่างในแต่ละแบบไปนะครับอย่างเงี้ย นะ นะ เป็นแต่ละแสงนะครับต่อมานะครับกดตรงปุ่มเปิดปิดนะครับ กดไปอีกก็จะเป็นความสว่างอีกเลเวลนึงนะครับเห็นไหมสว่างมากอันนี้ก็เป็นอีกเลเวลนึงนะครับ แล้วก็นี้ก็เป็นปิดนะครับเห็นไหมที่หนึ่งสว่างมาระดับหนึ่ง ที่สองสว่างขึ้นไปอีกที่สามสว่างขึ้นไปอีกนะครับเดี๋ยวเราเรามาดูตอนกลางคืนกันว่าจะสว่างขนาดไหนนะครับไฟทั้งสามแบบที่น้าใช้เนาะแล้วต่อมานะครับก็จะเป็น ตัวนี้เจ้าตัวนี้ก็เป็นไฟฉายแรงสูงครับก็ชาร์จ Type Type C เช่นกันนะครับตัวนี้ไฟแรงมากนะครับแล้วก็สามารถเป็น power bank ได้ด้วยในในตัวนะครับชาร์จ Type C เป็น power bank ได้ตัวนี้ก็คุ้มครับ ตัวนี้ก็ถือว่าสว่างมากใช้ส่องในระยะไกลส่องให้สัญญาณหรือส่อง อะไรที่อยู่ ไกลๆครับสามารถส่องเห็นได้ไกลมากนะครับตัวตัวตัวนี้ก็มีติดไว้อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับอุปกรณ์ไฟของน้าก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวครับเดี๋ยวเรามาเทสเวลาดูกลางคืนกันอีกทีนึงว่า มันสว่างขนาดไหนนะครับเดี๋ยวรอเวลากลางคืนครับเดี๋ยวน้าจะเทสให้ให้ดูว่าไฟแต่ละตัวมันสว่างขนาดไหนบ้างนะครับ ครับก็เดี๋ยวมาต่อกันนะครับก็ในส่วนนี้นะครับก็ มาดูไฟนะครับเทียบแสงกันตัวเจ้าตัวนี้นะครับนี่นะครับห้อยอยู่ด้านบนนะครับ นี่เนาะเดี๋ยวน่าจะลองเปิดตัวนี้ให้ดูนะครับ สว่างไหม เห็นไหมนี่ สองดวงนะครับสว่างมากครับนู่น เห็นไหม เดี๋ยว ย้ายมุมกล้องนะครับ อย่างนี้ดีกว่านะครับจะได้เห็นชัดๆเนาะเทียบความต่างนะครับเจ้าตัวตัวนี้นะครับ นะครับอันนี้เปิดดวงดวงเดียวนะครับ ดูรถนะครับ เห็นไหมก็นะครับเห็นประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใช้เป็นแสงสว่างนะครับก็ได้นะครับเดี๋ยว อาจจะลองปิดเจ้าตัวนี้นะครับปิดเจ้าเจ้าเจ้าตัวใหญ่นะครับ ปิดเจ้าตัวใหญ่ นี่นะครับตัวนี้ก็เป็นแสงของเจ้าตัวเล็กนะครับ เนาะเห็นไหม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นเจ้าตัวนี้เนาะ อันนี้อันนี้คือแสงที่เป็นตัวไฟฉายนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นแสงที่เป็น ตัวให้แสงสว่างเห็นไหมก็จะประมาณนี้ ก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับเนาะแต่เดี๋ยวลองปิดเจ้าตัวนี้นะครับ อ่ะอันนี้เหลือแสงนี้แสงเดียวแหละเห็นไหมครับ ก็ถือว่ายังไม่สว่างเท่าไหร่ครับ เนาะ แต่ถ้าเกิดสองสองดวงนะครับก็จะสว่างขึ้นนะครับ โอเค ตัวนี้เปิด นี่ปิดนะครับอันนี้ เป็นตัวตัวใหญ่นะครับ นี่นะครับไฟที่ สว่างนะครับนี่เนาะเดี๋ยวลองดูนะครับ นี่นะ ลองดูรถนะ อ่านะเปิดโหมด อันนี้ระดับหนึ่ง ระดับสองนะครับ สว่างขึ้นไหมระดับสามเห็นไหมครับ ก็จะสว่างมากนะครับ สว่างมากเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ปิด ต่อมาอันนี้เป็นไฟไฟฉายแรงสูงนะครับที่น้าบอกเนาะเห็นไหม นะครับก็จะ ก็เป็นไฟฉายแรงสูงนะครับที่ซูมได้นะครับ ทั้งหมดนะครับที่ น้าเอามาเทสให้ดูนะครับที่ควรจะมีติดไว้เนาะ อย่างเงี้ยสองดวงก็ถ้าเกิดว่าเปิดสองสองดวงก็ เพิ่มแสงสว่างมากขึ้นใช่ไหมเห็นไหม เนี่ย สองดวงมันก็สว่างนะครับ เห็นไหมแล้วมันก็ใช้ได้นานแล้วมันก็ชาร์จง่ายชาร์จกับตัว power bank power box ที่เป็น Type C ชาร์จได้หมดนะครับ มันก็ควรมีติดไว้เนาะมันเพราะมันใช้งานง่ายแล้วก็ดูแลรักษาง่ายชาร์จง่ายไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องคอยเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยนแบตเปลี่ยนถ่าน ก็ จะดีกว่านะครับ เนี่ยครับคน โอเคนะครับซึ่งตัวนี้ มันเขาจะ มี แถบ แม่เหล็กด้วยนะครับตัวตัวนี้จะมีเป็นแถบแม่เหล็กด้วยนะครับ ก็ถือว่าใช้งานครบนะครับแล้วก็จัดเก็บก็นิดเดียวไม่ได้ ไม่ได้อะไรนะไม่ได้เปลืองพื้นที่อะไรมากมายนะครับ อืมก็นี่เป็นสิ่งดีๆที่นะเอามาแนะนำนะครับ ลองไปหามาใช้ดูเดี๋ยว ยังไงนะจะทิ้ง ลิงก์ข้อมูลเอาไว้ให้นะครับเนาะเผื่อบางบางคนไปหาแล้วหาไม่เจอจะได้ เป็นราคาที่มันถูกๆนะครับเนาะไฟ พวกนี้นะครับนี่ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับโอเคนะครับคลิปนี้นะก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ยังไงถ้าถูกใจก็ลองไปซื้อมาใช้ กันดูได้นะครับซึ่ง นะใช้ละดีนะครับเลยมาบอกต่อโอเคครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ